วันนี้จะมาพูดถึงเรื่อง glute activation exercise อันหนึ่งนะคะที่สำคัญมากเลย คือ glute bridge แต่ว่าวันนี้เนี่ยจะขอเพิ่ม เกร็ดเล็กๆน้อยๆเข้าไปนะคะเพื่อที่จะให้เหมาะสมกับนักวิ่งนะคะจะได้เป็นการเพิ่มความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้อก้นของเรา คืออย่างที่เรารู้กันแล้วว่านักวิ่งเนี่ยการวิ่งที่ดีเนี่ยคือการวิ่งโดยใช้แรงที่มาจากกล้ามเนื้อก้นนะคะเป็นแรงสำคัญเป็นแรงหลักในการวิ่งนะคะแต่ทีนี้เนี่ย ถ้ากล้ามเนื้อก้นของเราเนี่ยไม่แข็งแรงแล้วก็ ไม่ได้รับการกระตุ้นเนี่ยนะคะ มันก็ยากที่จะทำให้เราเนี่ยออกแรง จากก้นโดยอัตโนมัติในการวิ่ง นะคะทีนี้เนี่ย drill อันนี้เนี่ยเป็น drill ที่อยากที่จะให้ทำทุกวันเพราะว่าไม่ได้เป็น drill ที่ยากอะไรอยากจะให้ทำประมาณ 4-5 วันต่ออาทิตย์นะคะเพื่อที่จะเป็นการย้ำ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 ในการ ประสาทในการสั่งให้กล้ามเนื้อก้นของเราเนี่ยมาทำงานได้สักทีหนึ่งนะคะ เรารู้กันอยู่แล้วว่าถ้ากล้ามเนื้อก้นเราแข็งแรงแล้วก็เราออกกำลังกายด้วยการออกแรงมาจากก้นเนี่ยนะคะ มันก็จะทำให้เราไม่มี โรคต่างๆที่นักวิ่งเป็นกันที่เข่าเจ็บ shin splints IT band อะไรต่างๆนานานะคะมันก็เป็นการนอกจากเป็นการทำให้เราวิ่งดีขึ้นแข็งแรงขึ้น แล้วก็มันก็จะเป็นการที่เรียกว่า ป้องกันการบาดเจ็บด้วยนะคะ Modified glute bridge วันนี้เนี่ยก็จะทำเหมือนกับการ ทำ glute bridge ธรรมดานะคะคือนอนราบไปกับพื้นนะคะ แล้วก็ยกก้นนะคะด้วยการ เขาเรียกว่าอะไรบีบก้นเกร็ง clench บีบก้นเนี่ยเข้ามาหากันนะคะก่อนเพื่อที่จะใช้กล้ามเนื้อก้นเนี่ยยกตัวขึ้นนะคะไม่ใช่หลังยกนะให้แรงเนี่ยมาจากก้นจริงๆได้สูงแค่ไหนเอาแค่นั้นนะคะถ้ากล้ามเนื้อก้นเราไม่แข็งแรงเนี่ยเราก็อาจจะยกขึ้นไม่ได้เยอะหรอกเพราะฉะนั้นอย่าฝืนไม่ต้องใช้กล้ามเนื้อหลังเข้ามาช่วยเพื่อที่จะให้เรายกขึ้นมาสูงให้ใช้ก้นจริงๆนะคะแล้วเมื่อไหร่ที่เราแข็งแรงเราจะรู้สึกเองว่าเราสามารถที่จะยกก้นขึ้นมาได้สูงขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ พอยกขึ้นมาแล้วเนี่ยนะคะก็จะใช้เราจะพัน resistance band อันนี้ไว้รอบเข่าไว้ตั้งแต่แรกเลยนะคะ พอเรา ยกก้นขึ้นมาแล้วปุ๊บเนี่ยก็จะกางขาออกนะคะแล้วก็ค้างเอาไว้ประมาณ5วินาทีหรือ10วินาทีถ้าทำได้นะคะเริ่มจาก5วินาทีก่อนก็ได้นะคะแล้วก็ค่อยๆหุบขึ้นมาหุบเข้ามาแล้วก็ลงมาในท่าเริ่มต้นนะคะทำสัก10ครั้งก็ได้นะคะ เริ่มต้นนะคะ แต่ว่าอยากจะให้ทำอย่างน้อยเนี่ย 4-5 วันต่ออาทิตย์นะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดูว่าทำยังไง ไม่ยากหรอกมี resistance band อย่างเดียวนะคะ แล้วก็ ขอร้องเลยว่าเวลาที่ยกขึ้นมา ยกก้นขึ้นมา ให้บีบก้น เกร็งบีบก้นเข้ามาหากันเขาเรียกว่า clench ก้นเข้ามาหากัน แล้วก็ยกตัวขึ้นมานะคะ อย่างนี้นะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ engage core นี่คือ หายใจเข้าไปคือ draw belly button เข้าไปคือให้สะดือของเราเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะหายใจเอาให้สะดือเข้าไปนะคะให้คอของเราเนี่ยแข็งแรงนะคะ แล้วก็ clench เกร็งก้น ยกก้นขึ้นมาได้แค่ไหนเอาแค่นั้นบอกแล้วนะคะ แล้วก็กางขาไป ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นนะคะ แล้วนับ 1 2 3 4 5 ถ้าได้ถึง 10 ก็ดีนะคะ ค่อยๆกลับเข้ามา แล้วก็ลงมา แค่นี้เองนี่คือ1 rep นะคะทำสัก10 rep ก็พอนะคะ แล้วจะรู้สึกเลยว่าการวิ่งของเราเนี่ยจะดีขึ้น ค่ะ